ก๋วยเตี๋ยวเป็ดสะพานเหลืองสาขา 1เป็นอีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่อยากแนะนำแต่หลายท่านเนี่ยน่าจะเคยมาลองกันแล้ว เป็นร้านที่มีน้ำซุปหอมหวานเข้มข้นเป็ดก็มีทั้งชามและหม้อดินให้เลือก เป็ดล้วนเนื้อเป็ดตุ๋นปีกไส้เลือดแทบว่าจะมีครบทุกอย่างที่เกี่ยวกับเป็ดเลยครับแต่ละอย่างเนี่ยถ้าได้ลองบอกเลยว่าถูกใจคุณนายผู้ว่าแน่นอน เห็นวิธีการทำการลวกการตักของเฮียแกแต่ละชามดูเพลินมากจริงๆน้ำซุปมีความหอมหวานกำลังดี เส้นลวกมาไม่เละกินง่าย ถ้าได้กินบะหมี่เป็ดนะฮะกับซดน้ำซุปถือว่ามาถึง 1 ชามอร่อยอิ่มพอดีท้อง แต่ถ้าใครอยากจะลองหม้อดินนะครับจะสั่งเป็นเนื้อล้วนหม้อดิน ปีกล้วนหม้อดิน ขาล้วนหม้อดิน รวมมิตรหม้อดินที่นี่เขาก็จัดเต็มให้ได้นะครับตัวหม้อดินเนี่ยเหมือนเรากินราดหน้าเป็ดเลยครับหวานๆมันๆอร่อย ถูกปากสมคำร่ำลือจริงๆ อีกเมนูที่ห้ามพลาดนะครับคือไส้แก้วไส้แก้วที่นี่นุ่มกรึบเป็นสัมผัสใหม่ที่เคยลอง อยากจะร้องตะโกนว่ามันกรึบรื่นคอดีจริงๆครับคะน้าน้ำมันหอยก็เหมือนกินอยู่ภัตตาคารร้านนี้อร่อยทุกอย่างผม confirm ร้านตั้งอยู่ถนนกิจพาณิชย์แขวงมหาพฤกษาราม เขตบางรักกทม ขายทุกวัน 9 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็น อย่าลืมแวะไปลองกันนะครับ